สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ สถานีวิทยุมหาจุฬาเชียงใหม่ FM 106 MHz ขอนำเสนอข้อคิดเพื่อชีวิตเป็นสุข รวบรวมข้อคิดจากที่ต่างๆ มานำเสนอ วันนี้เสนอตอนประชุมโครงโลกนิติ กบกับบัวเกิดใกล้กันนา รสแห่งดอกบุปผาห่อนรู้ แมลงภู่อยู่คณนานับโยชน์ เชยซาบเกสรสู้ สอดซ้อยแสวงหา กบเกิดในสระใต้บัวบาน รือห่อนรู้รสมานหนึ่งน้อย ภุมราอยู่ไกลสถานนับโยชน์ก็ดี บินโบกมาค้อยค้อย เกลือกเคล้าเสาวคน